เอาละครับสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมก็ผมนายโฮเกมเมอร์นะครับวันนี้เราอยู่กับในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาบิวนายน้อย สี่ Emblem กันนะครับผมว่านายน้อย สี่ เซต Artifact Emblem เนี่ยมันจะโหดและแรงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมผมขออนุญาต showcase คลิปวิดีโอนายน้อยของผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนเลยนะครับผม คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็จะเป็น National Team นะครับผมสาเหตุที่ผมใช้ National Team เนี่ยก็เป็นเพราะว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะทำตามแบบผมได้นะครับผมโดยที่ท่านผู้ชมไม่ต้องลำบากเรื่องเงินอะไรมากนักนะครับผมเพราะว่าเจ้า สาม ตัวนี้นะครับผมไอ้ National Team เนี่ยมันสามารถที่จะหากันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมจะใช้เป็นดีลุกปอบแมวหรือไรเดนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนของข้อดี สี่ Artifact Set Emblem มาก่อนเลยนะครับผมว่ามันดียังไงนะครับผมข้อดีที่หนึ่งนะครับผมก็คือฟื้นฟูเกจ ulti ที่เร็วขึ้นโดยปกติแล้วนะครับผมถ้าท่านผู้ชมใช้ สอง น้ำ สอง โนเบสนะครับผมท่านผู้ชมก็จะประสบปัญหาที่ว่า skill ulti ของนายน้อยเนี่ยมัน cooldown กลับมาไม่ค่อยทันนะครับผมก็คือมันใช้พลังงานธาตุแปดสิบหน่วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้ว skill E ของนายน้อยเนี่ยมีเวลา cooldown ที่ค่อนข้างที่จะนานนะครับผมทำให้นายน้อยเนี่ยถึงแม้คุณจะใส่ สอง น้ำ สองโนเบสเนี่ยมันแรงแต่ว่า ulti ของคุณเนี่ยมันจะรีกลับมาไม่ค่อยทันนะครับผมแล้วมันจะกินเวลาค่อนข้างที่จะนานด้วยนะครับผมเพราะว่า skill cooldown ของ skill E เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมใช้ Artifact สี่เซต Emblem ตรงนี้นะครับผมสองเซตตรงนี้มันก็จะเพิ่มฟื้นฟูมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและปกติแล้วนะครับผมคนที่เล่นสี่เซต Emblem เนี่ยมันจะเพิ่มความแรง ulti มากขึ้นนะครับผมตามค่า อี อาร์ ที่เรามีนะครับผมทำให้เราเนี่ยปกติแล้วนะครับถ้าเราจะทำ Artifact เนี่ยเราก็จะต้องทำการฟื้นฟูพลังงานตรงนี้ให้เยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้เล็กน้อยนะครับผมก็คือ Xingqiu ของผมเนี่ยใช้ดาบ Sacrificial นะครับผม skill สองทีเนี่ยเกรด ulti จากศูนย์เนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของสี่เซต Artifact Emblem ตรงเนี้ย มันทำให้กลบจุดอ่อนของนายน้อยเรื่องของ อี อาร์ ได้ค่อนข้างที่จะดี นะครับต่อมานะครับข้อดีที่สองเลยก็คือเพิ่มความเสียหาย ulti มากขึ้นนะครับปกติแล้วถ้าคุณใช้สองน้ำสอง Noblesse นะครับผมไอ้เจ้าสอง Noblesse เนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายได้สูงสุดแค่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณใช้สี่เซต Emblem ตัวนี้นะครับผมมันจะเพิ่มความเสียหายแบบเริ่มแรกเลยนะครับผมก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ อี อาร์ ที่หนึ่งร้อยนะครับผมปกติแล้วถ้าตัวละครของคุณนะครับเริ่มแรกมาเลยเนี่ยจะมี อี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อย นะครับผมหนึ่งร้อยของคุณก็จะเท่ากับความแรงของ Emblem เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งถ้าคุณจะทำให้ Emblem เนี่ยเต็มประสิทธิภาพนะครับผมคุณก็จะต้องมีฟื้นฟูพลังงานเนี่ยประมาณสามร้อยนะครับผมไม่เกินสามร้อย นะครับมันทำให้ Artifact สี่ Set Emblem ตรงนี้เนี่ยมันมีทางเลือกมากขึ้นก็คือคุณก็จะต้องใส่ออฟฟื้นฟูลงไป นะครับแต่ว่าความแรงของมันที่ได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมก็คือได้อย่างต่ำเนี่ยคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลย นะครับผม ต่อมาข้อดีที่สามนะครับผมก็คือคุณจะมีทางเลือกในการจัด Artifact มากขึ้นนะครับผมปกติแล้วนะครับผมถ้าคุณใช้เซตสองน้ำสอง Noblesse นะครับผมคุณก็จะต้องใช้นาฬิกาเป็นโจมตีนะครับถ้วยโบนัสน้ำแล้วก็หมวกก็จะเป็นความแรงคีอัตราคีอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณใช้สี่ Emblem นะครับผมคุณก็จะต้องเปลี่ยนจากนาฬิกาโจมตีมาเป็นออฟหลักฟื้นฟูแทนนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยออฟรองนะครับผมของคุณเนี่ยก็อาจจะมีดีกว่าของผมก็ได้นะครับผมใครที่มีนาฬิกาฟื้นฟูดีๆนะครับผมออฟรองเนี่ยเทพๆเลยนะครับผมท่านสามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้ Artifact Set Emblem ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ปกติแล้วนะครับผมถ้าใครฟาร์มดัน Emblem นะครับผมเอาเอา Artifact ให้ Raiden เนี่ยท่านผู้ชมก็จะต้องมี Set Emblem ตรงนี้เยอะอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมมีเซต Emblem เยอะนะครับผมแต่ว่าท่านผู้ชมยังไม่เคยปั้น Xingqiu มาก่อนนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะเอา Emblem ที่เหลือตรงนี้มาให้ Xingqiu ก็ได้นะครับผมซึ่งมันก็แรงไม่แพ้สองน้ำสอง Noblesse เลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น Artifact ของ Xingqiu นะครับผมว่าควรที่จะต้องเล่นออฟหลักออฟรองเป็นอะไรดีนะครับผมเดี๋ยวคุณมาดูค่าสถานะของผมก่อนเลยนะครับค่าสถานะของผมนะครับผมก็จะมีอัตราคีอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับความแรงคีหนึ่งร้อยสามสิบและการฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมไอ้เจ้าฟื้นฟูพลังงานตรงนี้นะผมผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าคุณไม่ควรที่จะต้องทำให้เกินมากกว่าสามร้อย นะครับผมก็คือไอ้เจ้าสี่เซตตรงนี้นะครับผมคือมันจะแรงตาม อี อาร์ ที่เรามีนะครับสูงสุดก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับสามร้อย อี อาร์ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำ อี อาร์ เกินสามร้อยขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์แล้วนะครับผมเพราะว่า cap ของความแรง ulti เนี่ยมันตันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เรื่องของสถานะตรงนี้นะผมผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีอัตราคีเกินห้าสิบขึ้นไป นะครับผมแต่ว่าถ้าเกินหกสิบไปได้เนี่ยคือดี นะครับผมแล้วก็ความแรงคีเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมเอาประมาณสักหนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปก็พอแล้วนะครับผมแล้วเรื่องของการฟื้นฟูนะครับผมท่านผู้ชมก็ ประมาณสักสองร้อยห้าสิบก็พอนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องทำสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแบบผมก็ได้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยก็แล้วแต่ artifact ที่ท่านผู้ชม drop ได้มาก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูกันที่ artifact ของผมกันก่อนเลยแต่ละชิ้นนะครับผมว่า artifact ของผมเนี่ยมันลงออฟอะไรมั่ง นะครับผม artifact ชิ้นที่หนึ่งเลยนะครับผมก็คือดอกไม้นะครับผมก็จะมีความแรงคีอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฟื้นฟูอยู่ที่ เก้า แล้วก็อัตราคีอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับผมไอ้เจ้าดอกไม้นะครับผมผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลงในเรื่องของออฟอัตราคีแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานไว้ค่อนข้างที่จะเอาเยอะๆหน่อย นะครับผมเพราะว่าความแรงคีเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะไปใส่กับตรงหมวกได้นะครับผมแต่ว่าไอ้เจ้าอัตราคีกับฟื้นฟูเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะมีที่ใส่เท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยใส่ในเรื่องของอัตราคีเข้ามา ให้เยอะๆให้ได้มากที่สุด นะครับผมแต่ของผมเนี่ยมันใส่ในเรื่องของอัตราคีตรงเนี้ยค่อนข้างที่เยอะแล้วนะครับผมไอ้ตรงอัตราคีตรงเนี้ยก็เลยมีน้อย ก็เลยไปเพิ่มตรงส่วนของความแรงคีตรงนี้แทน นะครับผมแล้วก็มีติดฟื้นฟูมานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงส่วนของขนนกนะครับขนนกตรงนี้แน่นอนนะครับผมว่าอัตราคีของผมเนี่ยมีถึง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟื้นฟูอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับผมแล้วก็มีพลังโจมตีแถมมานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีออฟกากาก็คือพลังชีวิต นะครับต่อมาก็จะเป็นนาฬิกานะครับผมผมอยากให้ท่านผู้ชมใช้เป็นฟื้นฟูพลังงานมากกว่าพลังโจมตีนะครับผมสาเหตุก็มาจากการที่ถ้าคุณใช้โจมตีเนี่ยพลังโจมตีมันก็จะแรงแค่ตรงนั้นอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมใช้ฟื้นฟูพลังงานเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของสี่เซตตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วเวลาคุณใช้ skill E เนี่ยคุณก็จะฟื้นฟูเกจ ulti เร็วขึ้นนะครับต่อมาก็เป็นถ้วยนะครับผมถ้วยเนี่ยผมแนะนำใช้เป็นโบนัสความเสียหายน้ำนะครับผมเพราะว่า Xingqiu เนี่ยมัน ulti เป็นธาตุน้ำแบบต่อเนื่องนะครับผมมันก็เลยเหมาะสมกับถ้วยธาตุน้ำมากกว่า นะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้มีถ้วยโบนัสความเสียหายน้ำเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นถ้วยโจมตีเป็นการทดแทนได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ออฟรองของท่านผู้ชมด้วยนะครับผมว่าออฟรองอันไหนดีกว่ากันนะครับผมแต่ว่าถ้าออฟรองโจมตีของท่านผู้ชมมันดีกว่าถ้วยโบนัสน้ำเนี่ยท่านผู้ชมก็ใช้เป็นถ้วยโจมตีดีกว่า นะครับผมเพราะว่าถ้วยน้ำเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ drop ยาก นะครับผมต่อมาก็จะเป็นหมวกนะครับหมวกเนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมแบบตรงๆไม่ได้นะครับผมเพราะว่าท่านผู้ชมจะต้องไปดูเองนะครับผมว่าสถานะของท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้อะไรมันน้อยกว่าอันไหนมันมากกว่านะครับผมไอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะต้องไป balance กันให้ดี นะครับผมถ้าท่านผู้ชมมีความแรงคีเยอะท่านผู้ชมก็จะต้องใช้หมวกเป็นอัตราคี นะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีอัตราคีที่เยอะแล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็ใช้หมวกเป็นความแรงคีได้ นะครับผมอัตราคีที่แนะนำก็คือห้าสิบขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ความแรงคีที่แนะนำก็คือต้องเกินมากกว่าหนึ่งร้อยสิบขึ้นไปนะครับ เรื่องของ artifact ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธนะครับผมอาวุธที่ดีสุดสำหรับ Xingqiu นะตอนนี้เลยก็คือดาบ Sacrificial ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าบวกในเรื่องของฟื้นฟูพลังงานนะครับผมซึ่งมัน combo กับ สี่เซต artifact ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษของมันก็คือการ reset cooldown ของ skill E นะครับผมซึ่งการลงสนามจริงๆเนี่ยมันทำให้ นายน้อยเนี่ยเกจ ulti เต็มเร็วมากนะครับผมเวลาที่เอฟเฟกต์วิเศษตัวนี้มันแสดงผลนะครับถ้าคุณไม่มีดาบ Sacrificial เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้เป็น Feathering Design หรือ f o r w a r d ตรงนี้ได้นะครับผมอันเนี้ยสามารถที่จะใช้ทดแทนกันไปก่อนได้นะครับผมแต่ไม่แนะนำให้ใช้ในระยะยาวนะครับผมเพราะว่าระยะยาวเนี่ยยังไง Sacrificial ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้มี สอง ดาบนี้นะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะมาใช้ดาบ บี พี ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมถึงจะได้อัตราคีเพิ่มมา แต่ว่าอัตราคีของนายน้อยเนี่ยนายน้อยก็ต้องการเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมได้อัตราคีเพิ่มมาท่านผู้ชมก็จะต้องมาเพิ่มความแรงคีตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่อทดแทน damage ที่หายไปนะครับ ในเรื่องของอาวุธนะครับผมก็ไม่ค่อยได้มีอะไรนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของทีมนะครับผมทีมที่เหมาะสำหรับนายน้อยมากที่สุดณปัจจุบันณตอนนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น National Team นะครับผมก็จะมีเบนเนตเซียงหลิงแล้วก็ Xingqiu นะครับสามตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะแบกอบีดของคุณไปยันชั้น สิบสอง ได้เลยนะครับผมสามารถที่จะผ่านได้ทุกเกมของตอนนี้เลยนะครับผมคอนเทนต์อันไหนที่คุณยังไม่ผ่านเนี่ยคุณเอา สาม ตัวนี้ผ่านหมด นะครับผมหรือถ้าคุณไม่อยากไปกับ สอง ตัวนี้นะครับผมคุณสามารถที่เอานายน้อยเนี่ยไปกับไรเดนเพื่อทำการชาร์จไฟฟ้า หรือจะเอาไปกับเวนติเพื่อทำการกระจายก็ได้นะครับผมอันเนี้ยนายน้อยสามารถที่จะไปได้กับทุกทีมเลยนะครับผมเพราะว่านายน้อยเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่ว่านายน้อยนะครับผมก็ยังต้องมีเรื่องของข้อควรระวังอยู่นะครับผมเพราะว่า skill Q ของนายน้อยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตัวละครนั้นโจมตีแบบปกติ นะครับผมซึ่ง ตัวละครที่ส่วนใหญ่ของเกมนี้มันก็โจมตีปกติหมดนะครับผมยกเว้นเสี่ยว นะครับตัวละครเสี่ยวนะครับผมเป็นตัวละครที่ต้องอยู่ใน field นะครับผมอยู่ใน field ไม่พอนะครับผมการโจมตีของเสี่ยวเนี่ยมันจะเป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ทุ่มลงมานะครับซึ่งในการทุ่มลงมาของเสี่ยวเนี่ยมันไม่ได้นับเป็นการโจมตีแบบปกตินะครับผมเป็นนับเป็นการโจมตีแบบทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเสี่ยวมันทุ่มลงมานะครับผมแล้วมันได้รับ buff ดาบของ Xingqiu ไปเนี่ยเอฟเฟกต์ตรงนี้มันก็จะไม่เกิดนะครับผมมันจะทำให้ buff ดาบของ Xingqiu เนี่ยติดอยู่ที่ตัวเสี่ยวไปอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าดาบเนี่ยมันจะไม่ทิ่มไปที่ศัตรู นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย Xingqiu ไม่สามารถที่จะไปคู่กับเสี่ยวได้นะครับผมแต่ว่าทำไม Xingqiu ถึงไปคู่กับเวนติและเซียงหลิงได้นะครับผมคำตอบก็อยู่ที่ว่า ulti ของเซียงหลิงกับ ulti ของเวนติเนี่ย มันแค่เปิด ulti ไปปุ๊บเวนติก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน field นะครับผมเวนติเนี่ยสามารถที่จะออก field แล้วก็ให้ตัวละครไหนก็ได้เข้ามาทำ damage นะครับผมซึ่งมันต่างกับเสี่ยวตรงที่ว่าเสี่ยวเนี่ยเวลาเปิด ulti แล้วมันต้องอยู่ใน field นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเอานายน้อยไปกับเสี่ยวเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วเสี่ยวเนี่ยก็เป็นตัวละครเดียวในเกมนี้ด้วยนะครับผมที่สร้าง damage แบบทุ่มลงมานะครับผมแล้วเอฟเฟกต์ของนายน้อยเนี่ยมันไม่ติดกับเสี่ยว นะครับแต่ถามว่ากับเวนติเนี่ยมันติดไหมมันก็ไม่ได้ติดหรอกนะครับผม ulti ของเวนตินะครับผมแต่ว่าเวนติเนี่ยมันสามารถที่จะสลับตัวให้ตัวละครอย่างดีลุกเนี่ยเดินมาทำ damage หรือตัวละครอย่างเคอร์ฉิงเนี่ยมาโจมตีเพื่อทำ damage ได้เหมือนกัน นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่ทีมของท่านผู้ชมแล้วกันนะครับผมว่าท่านผู้ชมจะจัดทีมยังไงนะครับผมแต่ผมให้คำแนะนำไว้ว่าทีมของนายน้อยเนี่ยไม่เหมาะกับเสี่ยวแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีแรงอวยแรงใจหรือแรงอะไรก็ตามนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่เอานายน้อยกับเสี่ยวเนี่ยไปคู่กันได้เหมือนเดิม นะครับในเรื่องของคลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมรับฟังกันจนจบนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ